มาพบกับมหาโชคแฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ค่ายบางระจันกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สิงห์บุรีแล้วนะคะ
ลง YouTube อย่า
ใช่ค่ะ เรามาเที่ยววัดนะคะ
เออกูเอามั่งไว้กูยังไม่ได้ลงคลิปเลย ถือโอกาส
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป เรามากับเพื่อนสาวนะคะสุดสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อัดคลิปวิดีโอ
กี่นาทีว่ามันให้ลงกี่นาทีวะ
8 นาที
8 นาทีถ้า
8 นาที
5ได้ไหมอ่ะ
ได้
ห้ามเกิน8เหรอ
ก็ 8 นาทีขึ้นไปอ่ะ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับเราทราบบรรดาพี่น้องมา
อ๋อ
นานได้
แล้ว ถ้าจะนำดอกไม้ธูปเทียนทองไปกราบขอพรหลวงปู่กัน
เรามา
หรือตามตู้ต่างๆนะครับเราจะได้
ทริป 3 วัดใช่ไหม
3 วัด
วันนี้เรามาเที่ยว 3วัด
ทำบุญทำกุศล
ตอน
กันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตู้
นี้วัดแรกค่ะ
วันนี้วัดแรกแล้วนะคะ
ไปรษณีย์บุญหรือว่ามูลนิธิหรือว่า
วัดแรกอะไรนะค่ายบางระจัน
ที่ค่ายบางระจันนะคะสิงห์บุรีเหรอ
จะน้ำมันตะเกียงนะครับหรือว่าจะใส่พระ
สิงห์บุรี
นี่
เอ๊ะ
ประจำวัน
หลวงพ่อ
ใช่ไหม
ถวาย
องค์ใหญ่ใช่
ใช่
สังฆทาน
ใช่ใช่
จะดอกเคราะห์ซื้อโลงศพอะไรของเรานั้นนะครับเราก็ทำบุญทำกุศลกันได้นะครับในช่วงเช้าๆอากาศ
มากับมหาโชคแฟมิลี่ อัดไปกันว่า
สบายๆนะครับเช้าๆจะเป็นสิ่ง
ทีนี้ทำอะไร
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ที่
โอเค เดี๋ยวเราต้อง stop ไว้ก่อนนะ
ไปทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปรวมฝูงต่อ
เราจะอยู่ที่นี่2 ชั่วโมงนะคะ จนกว่าจะได้ดูการแสดงนะคะ
ใช่ การแสดงเริ่ม10 โมงค่ะ
นี่พามาเที่ยวนะคะ เราจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องน้ำกันนะคะ เรามาเจอของดีนะคะเนี่ยค่ะ ขอส่องเลขหน่อยนะคะ เ
ตาเริ่มพองแล้วแก
จอแม่นะคะ
ตาฉันเริ่มพองละ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมพองอ่ะ
มันไอ้นี่ไงเราก็ตื่นเช้าเนาะ
วันนี้เรามาเจอ แม่นะคะ แวะขอโชคขอลาภแม่แป๊บหนึ่ง <laughs> เข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันนะคะ โบสถ์สีขาวนี้ พระองค์ใหญ่นี้ หมุนให้ดูรอบๆนะคะ เราจะเข้าไปไหว้พระกันแล้วเขาให้ถ่ายรูปได้ไหมเขาให้อัดวิดีโอได้ไหมนี่
นี่ไงเขา
อัดได้ไหม
อยู่นี่
เราจะเข้าไปในโบสถ์แล้วนะถอดเกือบก่อน
ก็มาขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องสาธุชน ทุกท่านทุกคนที่มาถึงกันอย่างสถานบุญของวัดโพธิ์พระต้น หรือบ้านละจันตลาดไทยย้อนยุค สำหรับพี่น้องที่มาถึงกันแล้วจะเข้าห้องน้ำห้องสุขาก็จะอยู่ด้านใต้ของอุโบสถพี่น้อง ราคาคุณแดงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำห้องสุขาสำหรับทุกท่านทุกคนที่ทำธุระส่วนตัวก่อนเข้าตลาดไทยย้อนบ้านละจัน
ไหว้พระกันนะ
หรือพี่น้องที่มาถึงกันใหม่ๆจะไปกราบไหว้ขอพรหลวงปู่ธรรมโชติองค์เดิมก็จะอยู่หน้า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่กองอำนวยการใหญ่อยู่ทิศเหนือพี่น้องก็ไปกราบไหว้ขอพรได้เช่นเดียวกัน จะกราบไหว้ขอพร หลวงพ่อพระโตโคตมะพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่สีขาวนั้น อยู่กองอำนวยการทางนั้นก็ขอเชิญทุกท่านทุกคนได้ส่วนดอกไม้ธูปเทียนทองนั้นก็ไม่ได้ตั้งราคาไว้แต่ประการใดพี่น้องให้พี่น้องทุกท่านทุกคนได้ตั้งราคาใจเช่นเดียวกันจะทำบุญเท่าไรก็ตามใจปรารถนาทุกท่านทุกคนไม่กำหนดกฎเกณฑ์เรื่องสนนราคาเลยมานิดหน่อยก็จะกราบไหว้ขอพร วีรชนชาวบ้านละจันที่เป็นช่างบุคคลที่ ประดิษฐานที่กองอำนวยการใหม่นั้นก็แวะไปกราบไหว้ขอพรได้เช่นเดียวกันส่วนดอกไม้ธูปเทียนทองนั้น
ไหวแล้ว
ก็ไม่มีราคาแต่
นะลงของ
นี่ค่ะหลวงปู่ธนโชตินะคะหลวงปู่ธรรมโชตินะคะ เมื่อกี้เราเข้าไปกราบท่านมาแล้วนะคะ เราจะเข้าตลาดบางระจันนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เราจะเข้าค่ายบางระจันแล้ว อุ๊ยอันนี้ของจริงนะเนี่ย เมื่อกี้นึกว่าหุ่น อันนี้ ของจริงนะคะน้องเป็นของจริงเมื่อกี้นึกว่ารูปปั้นนะคะ โอ้ น้องหล่อมาก น้องหล่อมากเลย <laughs> เมื่อกี้นึกว่ารูปปั้น ไป งามจริงๆงามนึกว่ารูปปั้นเมื่อกี้ ฮะ งามก็นึกว่ารูปปั้นนะเมื่อกี้ เขตวัดโพเก้าต้นนะคะ เป็นจุดแรกที่เราลงทัวร์นะคะ วันนี้จะลง3วัดนะคะ เราจะเข้าค่ายแล้ว
ก็ต้องขอเชิญชวนบรรดาพี่น้องสาธุชนทุกท่านทุกคนที่มาถึงกันยังสถานบุญของวัดโพพระต้น
จะหมุนให้ดูรอบๆนะคะ อันนี้เดินถอยหลัง เดี๋ยวขอถ่ายกล้องหน้าก่อนเดี๋ยวจะกลับกล้องหลังให้นะ
หรือบ้านอาจารย์ตลาดไทยย้อนยุค สำหรับพี่น้องที่มาถึงกันใหม่ๆนั้นจะเข้าห้องน้ำห้องศึกษาก็จะอยู่ด้านใต้
อุ้ยตกใจนะคะ
ของอุโบสถ มองเห็นอาคารสีแดงนั่นก็จะเป็นห้องน้ำ
คลิปนี้
และห้องศึกษาสำหรับทุกท่านทุกคนทำธุระ
ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูกล้องหลังกันนะคะ
ส่วนตัวก่อนเข้าตลาดไทยย้อนยุคบ้านอาจารย์กัน
แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ